เนาะมันเรื่องเงินเรื่องทอง
ว่าก็ต้องถือบอกว่าคนเข้าแน่นตลอดเลยครับ แล้วก็กิจการก็ถือว่าโอเค เพราะว่าแบบคนเข้ามาทานตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนขอบคุณแฟนคลับด้วย บางคนก็แบบว่าพาญาติมาจากต่างจังหวัดเลยครับมาทานที่ร้านนี่ขอบคุณมากๆใช่ครับผม
แน่นเนาะ แล้วงานอย่างอื่นของพี่ Singto นะคะเพลงเธอ
ก็คงจะต้องเป็นเพลงละครครับ ช่วงนี้ก็พักเรื่องอัลบั้มไว้ก่อนเลยครับผมอาจจะมีเพลงละครออกมาก่อนใช่
ค่ะต้นปีหน้านะพี่ว่า
ต้นปีครับ ต้นปีประมาณต้นปีนะ
ถามเรื่องข่าวไปแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะยังมีคนถามอยู่บ้างไหม
ครับ ก็ไม่มีแล้วครับผมเพราะว่ามันก็แบบจริงๆเราก็เหมือนกับเราก็ไม่ได้ซีเรียสละมากครับ แต่ว่าก็ไม่อยากจะพูดถึงนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
โตจะเปิดตัวแฟนเลยดีไหมคะ
โอ้ยังไม่มีครับ ตอนนี้ก็เรียนก่อนครับเอาให้เรียนให้จบก่อนแล้วกันครับ ใช่ครับ
ค่ะปีใหม่ไปเที่ยวใส่ด้วยค่ะเนี่ย
ปีใหม่ก็อยู่กรุง
บ้านวะค่ะ
บ่ได้เมื่อครับ เพราะว่ามีงานอยู่ที่กรุงเทพครับที่ลานคนเมืองครับยังไงก็ใครอยากไปเขาน์ดาวน์กันก็ไปเจอ Singto ได้ที่ลานคนเมือง ใช่ครับผมใช่
ปีหน้าตั้งใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะเรื่องเรียนเรื่องงานอะไร
ครับ ปีหน้าก็จริงๆก็อยากทำให้ร้านให้โอเคอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่าเราก็เพิ่งเปิดแล้วก็คงจะเป็นเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนนะครับ ผมอยากให้ประสบความสำเร็จทั้งสองเรื่องละกันครับ
แต่เรื่องแฟนยังไม่มีนะคะบอกแฟนคลับหน่อย
เรื่องแฟนตอนนี้ยังครับหัวใจยัง
หรือว่ามีแล้วคะคุยกับใคร
<laughs> ก็มีแต่เพื่อนกันครับ ก็มีเพื่อนเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
ยังโสดอยู่นะคะจีบได้เอ๊ะได้
<laughs> ครับ ได้ครับได้
แซวเล่น อวยพรปีใหม่นะคะแฟนคลับน้อง Singto แฟนคลับทีวีพู
ครับก็สวัสดีปีใหม่เป็นแฟน tvpool นะครับผมแล้วก็พี่ๆทีมงานของ tvpool ด้วยนะครับยังไงก็ปีใหม่ปีนี้ก็ Singto ขออวยพรให้กับทุกๆคนนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองพี่ๆทีมงานก็ขอให้ได้โบนัสเยอะๆนะครับ สิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยครับ
คุณไหลด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ยืน